ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอลประเภททีมชาย 7 คน ในงานกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 50 Thammasat Games เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยธนบุรีพบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ในนามผู้ตัดสิน ปรัชญา ขจรนาค ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ณัฐพงษ์ ก่องแก้ว และมนัสพงษ์ ศาสนศาสตร์
ครับก็มาชมครับคู่นี้เป็นคู่ที่2นะครับ7คนรอบก่อนรองชนะเลิศ ผู้ชนะคู่นี้ก็จะเข้าไปพบกับธรรมศาสตร์นะครับซึ่ง ชนะไปเมื่อสักครู่ เริ่มเล่นแล้วนะครับม.ราชภัฏอยู่ในเสื้อสีขาวนะครับม.ราชภัฏอุดร ส่วนม.ธนบุรีอยู่ในเสื้อสีแดง เปิดเกมลุกโดยม.ธนบุรีนะครับม.ธนบุรี นะครับ ครึ่งเวลาแรก7นาทีครับม.ราชภัฏอุดรก็ยังเป็นฝ่ายตั้งรับ โอ้ลูกนี้ม.ธนบุรีทำลูกหล่นมาด้านหน้านะครับม.ราชภัฏอุดรไม่ได้เปลี่ยนการเล่น ปรัชญาขจรนาคผู้ตัดสินหยุดเกมแล้วก็สั่งให้ทำสกรรม โดยเสื้อสีขาวนะครับม.ราชภัฏอุดรธานีใส่ลูกเข้าสกรรม ก็ ประชาสัมพันธ์นะครับทุกๆทีมนะครับ ขอให้ท่านเช็คตารางแข่งขัน และมาให้ตรงเวลานะครับทุกๆทีม นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่2ของ7คนวันที่3รอบก่อนรองชนะเลิศ เป็นสกรรมครับในสนามเสื้อสีขาวม.ราชภัฏอุดรธานีใส่ลูกเข้าสกรรม เอาออกมาแล้วครับจากสกรรมลูกนี้ครอบครองลูกโดยม.ราชภัฏอุดรธานีหมายเลข16ครับวิ่งขึ้นไป เป็นกลุ่มแล้วออกมาอีกครั้งหนึ่งครับออกแนวยาวเลยครับ ออกยาวไปถึงปีกด้านไกลวิ่งทะลุ วิ่งและเท้าสัมผัสแข้งนะครับ ลูกเป็นลูกออกครับ แล้วก็ไม่ได้เปรียบนะครับลูกนี้ออฟไซด์นะครับ ออฟไซด์ของเสื้อสีแดงนะครับม.ราชภัฏอุดรไม่ได้เปรียบก็เป่ากลับมาเป็นลูกโทษให้ม.ราชภัฏอุดร เล่นลูกโทษขึ้นไปแล้วโอ้โหชนตัวเล็กใหญ่ๆโอ้โหแล้วก็ เป็นทายครับม.ราชภัฏอุดรนะครับ ในรอบ ก่อนรองชนะเลิศ สูสีนะครับทุกทีมนะครับ ครับไม่ได้คะแนนพิเศษนะครับเมื่อสักครู่หมายเลข 20 นะครับของม.ราชภัฏอุดร ทำคะแนนนะครับโดยการวางทายแล้วก็ม.ธนบุรีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
เดี๋ยวเราช่วยดู รูปวางท้ายแล้วกันตอนนี้เหมือนข้างใน
ครับลูกวงรีรีนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อยังไม่หมดเวลา เริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งโดย ม.ราชภัฏโอ้ลูกนี้หล่นไปด้านหลังไม่เป็นไรครับ เป็นลูกของม.ธนบุรี เสื้อสีแดง โอ้โหลูกนี้แหลกขาออกแต่น่าจะส่งไม่ส่งไม่เป็นลูกงานครับของราชภัฏ ว่าไงม.ธนบุรีวิ่งเด่นราชภัฏวิ่งตามแล้วถึง และ เป็นทายครับของม.ธนบุรีครับ ครับมีเจ็บครับมีเจ็บครับเสื้อสีขาว
ขออนุญาตประกาศจากกองอำนวยการครับผมขอให้ทีม ลาดกระบังแล้วก็ทีมจุฬาลงกรณ์นะครับผมออก
หมายเลข 9ทำคะแนนพิเศษนะครับ
มาส่งใบรายงานตัวด้วยครับผมขอบคุณครับ
คะแนนพลิกกลับมาครับเป็นม.ธนบุรี7ครับม.ราชภัฏอุดร5ของครึ่งเวลาแรกครับ เริ่มเล่นอีกครั้งครับโดยเสื้อสีแดงครับม.ธนบุรีครับ เปิด ข้ามเส้นลอยโดด โอ้โหรับลูกและเท้าเหยียบเส้นแบบนี้เป็นลูกออกครับ
ดีคนไหนครับพี่ ยายมายบอกว่ามียาย
ลูกนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เบรก
ผู้ตัดสิน
ดีคนไหน
บอกว่าลูกนี้ quick throw in ไม่ได้นะครับเล่นเร็วไม่ได้
บอลบอยได้เบรกแล้วนะคะบอลบอยคนไหนอยากได้เบรกไปกินก็แจ้งในกลุ่มบอลบอยได้เลย
ครับ แถวทุ่มของมธนบุรีแย่งกลับคืนมาได้ครับโดยหมายเลข9ส่ง89 89ส่งให้31นะครับ วิ่งขึ้นไปทำเป็นกลุ่มรับนะครับแล้วก็บอลออกมาแล้วนะครับของธนบุรีเสื้อสีแดง ทำการปิดบอลนะครับในกลุ่มรับไม่ได้ครับของมราชภัฏอุดรธานีเสียลูกโทษให้ ธนบุรีครับ และลูกโทษลูกนี้ขอเป็นสกรัมครับ ครับสกรัมโดยมธนบุรีครับ ออกมาแล้วครับลูกออกจากสกรัมโดยเสื้อสีแดง ออกลายมาถึง ผู้เล่นหมายเลข12นะครับแท็กเกิลแล้วก็บอลหล่นมาด้านหลังไม่เป็นไรครับ ยังเก็บบอล เล่นต่อเนื่องอีกนะครับของมธนบุรีครับ เป็นการรุกของเสื้อสีแดงครับธนบุรี ทะลุแนวรับไม่ได้ครับลูกนี้ยัง tackle ของ อุดรธานีครับ และโอ้โหลูกนี้ เป็นลูกโทษครับเป็นลูกโทษ หมายเลข9ส่งถึง89นะครับ เป็นลูกโทษกลับครับลูกนี้ เสียลูกโทษให้กับอุดรนะครับ อุดรเล่นเร็วทีเดียวครับจากลูกโทษลูกนี้ ยังไม่โอ้โหลูกนี้ยัง เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยครับลูกหล่นไปด้านหลังยังเก็บบอลออกมาเล่นได้นะครับโดยราชภัฏอุดรยัง ในสูสีนะครับ ไปแล้วครับซ้ายทีขวาทีครับวิ่งไปแล้ว แล้ว ยังไม่หลุดนะครับโอ้โหต้องใช้สองคนนะครับแท็กเกิล ไปลูกโอ้โห ลูกนี้ค่ะ เป็นไทยครับลูกนี้ แล้วก็เป็นใบเหลืองครับเป็นใบเหลือง จังหวะที่ลงเข้าไปกดในเขตประตูนะครับ มีผู้เล่น แท็กเกิล อันตรายนะครับเป็นใบเหลืองครับของม.ธนบุรี เตะให้ได้คะแนนพิเศษหลัง เริ่มแล้วครับ7 นาทีครึ่งเวลาหลังธนบุรีเตะ สิบแรกเข้าไป นะครับลูกออกออนแล้วก็สัญญาณเครื่อง สีแดงหล่นไปด้านหน้านะครับเป็นน็อกออนครับ เสื้อสีขาวไม่ได้เปรียบ เป็นสกรัมครับ ใส่เข้าไปแล้วโดยเสื้อขาวๆครับมราชภัฏอุดร บอลออกแล้วก็ ไม่เป็นไรครับลูกนี้เป็น บอลออกครับ เป็นการทุ่มของม.ธนบุรี นะครับ เบอร์30โดนแท็กเกิลแล้วก็วางบอลออก มาข้างหลังนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยม.ธนบุรีเป็นกลุ่มรับ วิ่งตัดเข้าหัวลายเลยนะครับลูกนี้สวนสั้น เอาบอลออกมาเล่นอีกครั้งหนึ่งโดยหมายเลข9ให้โดยหมายเลข7นะครับ หมายเลข7แล้วโดน tackle ทันทีโดยและผู้ตัดสินเห็นว่าลูกนี้ สีแดงนะครับสีแดง มีผู้เล่นเจ็บครับ บี7คนทีมชายรอบก่อนรองชนะเลิศครับ คู่ที่2เป็นการพบกันระหว่าง มหาวิทยาลัยธนบุรีเสื้อสีแดงพบกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเสื้อสีขาวครับ เป็นลูกโทษของม.ราชภัฏอุดรธานี เล่นออกมาแล้วครับ ซ้ายแล้วก็พลิกกลับไปขวาโดน tackle ลูกหล่นไปด้านหลังไม่เป็นไรครับ กรรมการให้การได้เปรียบไม่ได้เปรียบครับลูกนี้ม.ราชภัฏอุดรทำลูกหล่นไปด้านหน้านะครับ เป็นน็อกออนม.ธนบุรีไม่ได้เปรียบผู้ตัดสินสั่ง เป็นสกรัมครับ แล้วก็หยุดเวลาครับมีผู้เล่นเจ็บครับ เสร็จแล้วครับก็จะเป็นสกรัมเวลาเดินครับ สกรัมโดยเสื้อสีแดงครับใส่ลูกเข้าสกรัมม.ธนบุรี ใส่ไปแล้วออกมาแล้วครับจากสกรัม ธนบุรีครอบครองลูกออกลายนะครับ มาถึง ผู้เล่นหมายเลข14นะครับ โดน tackle ล้มเป็นกลุ่มแล้วครับ ออกอีกครั้งหนึ่งโดย เสื้อสีแดงธนบุรี วิ่งขึ้นมานะครับสองคนจับ tackle ส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมไปหรือไม่นะครับยังไม่หลุดยังรุกต่อเนื่องของสีแดงธนบุรีผ่านเข้าไปในแดนแล้วโอ้โหเป็นโทษนะครับ tackle แบบนี้แล้วนะครับผมดูแล้วต้องตัดบอลออกด้านหลัง เป็นลูกโทษครับ ราชภัฏเล่นเร็วขึ้นมาแล้วก็เสีย turnover ให้กับเสื้อสีแดงอีกครั้งหนึ่ง พลิกกลับมารุกจากรับมาเป็นรุกนะครับ เสื้อสีแดงม.ธนบุรี พยายาม นำลูกขึ้นมาในแดนของม.ราชภัฏนะครับแต่ยังหลุดมา tackle นะครับโอ้มาดีทีเดียวนะครับ วันนี้ม.ราชภัฏอุดร ส่งถึง31 31 สเต็ปด้านนอกนะครับวิ่งเข้าด้านกลางโอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับ ส่งลูกมาด้านหน้าต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินนะครับเป็นลูก forward pass แล้วก็ขอเปลี่ยนตัวครับ เป็นสกรัมครับของม.ราชภัฏอุดร และ ใช้มือดึงแบบนี้ไม่ได้นะครับก่อนที่สกรัมฮาล์ฟจะไปเก็บลูกใช้มือดึงไม่ได้เป็นโทษครับให้กับเสื้อสีขาวม.ราชภัฏอุดร เล่นลูกโทษออกมาแล้วครับผ่าน ไปถึงเส้น สุดท้ายของฝั่งด้านไกลครับ เป็นกลุ่มรักแล้วก็เอาเปิดเกมลุกของสีขาวบ้างนะครับหลังจากวิ่งตั้งรับมานานแล้วมาเข้าหมายเลข11สเต็ปขาหลอกแล้วก็วิ่งขึ้น แต่ยังโดน tackle ของ สีแดงอยู่ในเส้น 22 เมตรของฝั่งเสื้อสีแดงนะครับ ลูกนี้ยืนไกลไปนิดหนึ่งนะครับไม่ถึงนะครับรับแล้วก็บอลหล่นไปด้านหน้า ไม่ได้เปรียบของเสื้อสีแดงม.ธนบุรีเป็นสกรัมครับ
ต้องบอกน้องอะครับ ตอนนี้นำอยู่ พอได้ลูกโทษหรือได้ฟาวล์ขอ scrum ขอ scrum เพราะว่ากว่าจะทำ scrum ก็เวลามันก็เดินไปเรื่อย ไม่ใช่รีบเล่นอย่างเงี้ยรีบเล่นมัน อ่า
ครับสกรัมครับม.ธนบุรีใส่ลูกเข้าสกรัม ออกมาแล้วครับจากสกรัม ออกลายนะครับออกลายแล้วก็วิ่งตัด วิ่งทะลุถึงลายยังไม่ได้นะครับ อยู่ใกล้ๆบริเวณกึ่งกลางสนามโอ้โห ด้านเข้าด้านข้างนะครับเป็นกลุ่มรักเสื้อสีแดงเข้าด้านข้างไม่ได้ครับเป็นลูกโทษครับ
ขอ scrum ขอ scrum
เป็นลูกโทษ ขอเป็นสกรรมครับลูกโทษ ของ
อย่างเงี้ยขอ scrum อย่างน้อยก็ 30วิก็
ม. ราชภัฏอุดรธานีครับ
แล้วว่าบอกเขาว่าเอาลูกออกมาเตะออกเลย
ครับสกรรมครับเสื้อสีขาว ออกแล้วนะครับส่งให้เพื่อน ด้านข้างครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับผลการแข่งขันคู่นี้มหาลัยราชภัฏอุดรเป็นฝ่ายชนะมหาลัยธนบุรีไปด้วยคะแนน 10-7 ครับ ให้ม.ราชภัฏอุดรธานีเข้าไปพบ